สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ ตำไหลบัวมะระด้วยกุ้งสด อยากกินแบบนี้ค่ะ อยากกินแบบสดๆ ใส่สะตอของเราเองนะคะ สะตอของเราเองค่ะ แล้วก็กระเทียมโทนดองของเราเองนะคะ สนใจทักได้ น้ำปลาร้าของเราเองด้วยเช่นกัน ต้มเองค่ะ ต้มขายเอง ขยันบ่เจ้าวะ ขยันต้มนะ เพ่ บักพริก บักพริกว่าซั่น บักนาว คักๆ นี่ สดน้ำบัดนี้ โอ้ย คืออยากสดน้ำ เฮ็ดหยังจ๊ะ นี่เป็นผักให้คุณหมดแล้ว จักบักมะระ จักบักอะไรยังไงเนี่ย ใส่นี่เข้าไปค่ะ กระเทียมโทนดองของเฮาแซ่บ บ่มีกลิ่นหืนกลิ่นเหม็นของกระเทียมกันแล้วกัน กรอบๆ คักๆ ก็แบบนั่งซันเขา มันแสบแล้ว มันก็เลยได้นั่งซันเขา บักเอิกบ่ บักเอิก ฝนตกมัดมื้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 16 แล้ว พฤษภา 2565 เปิดเทอมแล้วแม่เอ๋ย ตำมึงเด้อ ใส่บักนาวค่ะ แซ่บแห้ง แซ่บค่ะก็สอบบรรจุได้ที่หนึ่งพุ่นละ จังสิสอบบรรจุได้ที่หนึ่งเลยนี่เชื่อป่ะนี่สอบบรรจุได้ที่หนึ่งอีหลี อันกระโปกกระเปกเนี่ย กระโปกกระเปกกระโหลกกระล่านี่ค่ะ ไปสอบบรรจุได้ที่หนึ่ง โอ้ยก็สิสอบได้เด้อเจ้าเอ้ยบ่สิเว้าประสบการณ์สู่ฟัง เรียนจบราชภัฏอุดร จบมาแล้วก็เลยไปต่อวุฒิครูค่ะ เขาเอิ้นว่าใบประกอบวิชาชีพครูนั่นล่ะปบัณฑิตนั่นล่ะ ก็เรียนแบบทุลักทุเล มักม่วน เว้าพื้น พูดนินทาตัวเองเว้าพื้นความหลังนะคะ บ่ได้เว้าไม่ได้นินทาใครนะ ก็จบมา แล้วแม่นบ่ นอนตายเล่นซื่อๆนี่ปีหนึ่งค่ะ บอกความจริงเลยเนี่ย <laughs> แม่งก็ได้เนาะ เป็นหยังคือนอนตายเล่นซื่อๆที่นอนเล่นซื่อๆ พักผ่อน พักผ่อนบักอย่างคักบอกแม่ว่าขอพักผ่อน พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่า เอ้า พักผ่อนก็พักผ่อนให้อยู่หอหั่นละแล้วว่าบ่ต้องขนของกลับบ้าน อยู่หอเล่นอีหลีเนี่ยค่ะ ซุมเจ้าเอ๋ย ปีหนึ่ง ผู้ใดอยู่อุดรข่อยไปแต่เย็นโล <laughs> สิเว้าสู่ฟังไปแต่เย็นโลจ้ะแม่ ไปเต้นแต่เย็นโลจ้ะแม่ ไปทุกมื้อ จักพ่อกับแม่เอาเงินมาแต่ไสมาให้ บ่เคยคิด ขอยามใดก็ได้ยามนั้นบ่เคยคิดหยัง ไม่เคยคิดเลย ว่าพ่อกับแม่เจ้าของลำบากแค่ใด ชั่วเนาะ ซัวซัว บาดนี้ มันเลยอิ่มตัว อิ่มโตแล้วแม่นบ่ ก็เลยอยากทำงานค่ะ ไปสมัครไสเขาก็บ่รับ หมดรูปสามโหลสี่โหลพู้นล่ะ ไปสมัครไสก็บ่มีรับ จนท้อ สู้คักบ่ พ่อแม่บ่ได้ฝากเด้ ไปหาเอง ก็เลยมาได้สอนจินตคณิต สถาบันแห่งหนึ่ง เป็นโรงเรียนกวดวิชา กวดวิชา จินตคณิตก็คือลูกคิดนะคะ เป็นลูกคิดญี่ปุ่นค่ะ เลเวล 1 จะใช้ลูกคิด การผสมผสานกับสมองซีกซ้ายและซีกขวาเข้ามาหากัน โดยใช้จินตนาการ เขาว่านะ เลเวล 1 ใช้ลูกคิด เลเวล 2 ใช้มือดีด ติบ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  แบบกลางอากาศ โดยมีหนังสือกับลูกคิดเข้ามาเกี่ยวข้อง 3 4 5 ไม่ได้ใช้ลูกคิดแล้ว ฟึบฟึบ คณิตคิดเลขเร็วที่เจ้าว่าน่ะ ค่อยสอน ไปสอนกะ ได้ 2 ปีเนี่ยล่ะ เจ้าของโรงเรียนผิดกัน ฉันเบื่อ ฉันเลยลาออกเธอ ลาออกก็โตเต หลายเดือนเติบ เงินเดือน 6,500 เด้ สตาร์ทนะ โตเตหลายเดือนเติบ ก็เลยมาเป็นติวเตอร์อีก บ่มักโรงเรียนในระบบ เป็นครูสอนพิเศษ อยู่ในเซ็นทรัลค่ะ เคลเวิร์ก โอ้ ขออนุญาตอันนั้นเด้อ เป็นศูนย์ศิลปะสามมิติเกี่ยวกับดินดึงของเด็กน้อย สร้างกล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อมือเด็กหั้นนะ ผสมดินหั้นนะ เป็น เขาเอิ้นว่าประติมากรรมโนนสูง นูนสูง นูนสูง ลอยโต ลอยโตพร้อม แต่บ่ได้จบมาทางนี้เด้ แต่ก็บืนเอา เพราะว่าอยากได้ความรู้ พอได้แล้วปึ๊บ ก็สอน สอนอยู่อุดรนี่ล่ะ เกือบ2 ปีมั้ง เบื่อบัดนี้จ้ะ ก็เลยไปสอบ แต่ก่อนบ่ไปสอบค้าน ก็เลยไปสอบพนักงานราชการค่ะ อยู่พุ้น อำเภอสะไคจังหวัดหนองคายพุ้นล่ะค่ะ สอบได้ที่หนึ่งจ้ะแม่ สอบได้ที่หนึ่ง ตอนนั้นเนาะ ก็สอบได้ที่หนึ่งแล้วก็ไปอยู่ตั๊ว แม่นบ่ เป็นโรงเรียนบ้านนอกดอกน้อยๆ ไปอยู่ก็กดดันว่าซั่น เขาว่าหน้าตาแบบนี้ซั่นบ่สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเป็นหั้นนะ เขาว่า ฉันไปอยู่บัดนี้ ฉันก็มีความรู้มาแล้วเนาะ ความรู้แบบในหลักสูตรที่โรงเรียนไม่มีอะนะ เช่นศิลปะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ฉันก็เลยเอาไปสอน ไปสอนจ้า ฉันก็พาไประดับประทงประเทศพู้นแหล้วนะแม่ พาไประดับประเทศ หลายปีเติบ หลายปีซ้อนนะคะ ประสบการณ์การทำงานเลยเนี่ย ก็เลยไปอยู่นั่น3 ปี นี่ละมั้ง 3-4 ปี 4 ปีกว่าค่ะ เกิดเหตุการณ์ที่แบบบ่ค่อยดีดอก การทำงานร่วมกันน่ะ มันมีทุกที่ที่เป็นอย่างนั้น ไข่ลวกเด้อ ไข่ลวกเด้อ ไปกินเด้อมื้อนี้ ไปนี่ก่อน ที่เป็นอย่างนั้น จะมีทุกที่ จะมีทุกที่เลย เว้าจั่งซั้นน่ะ คนไม่ชอบกันน่ะเนาะ คนเขาไม่ชอบเรา เขาหาข้อติแล้วบัดนี้ ว่าเราไปเว้าให้เขาจั่งซี้จั่งซั้น ทั้งๆ ที่เราไม่ได้พูดหรอก ถึงเราเป็นคนพูดเก่ง แต่เราไม่ใช่เป็นคนเป็นขี้นินทาคนเด้ จะบอกให้ ฉันเป็นพนักงานราชการเนาะ ฉันก็เลยขอย้ายมาอยู่ในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นี่ล่ะจุดกำเนิดที่ฉันเฮ็ดคลิป ฉันก็ไปอยู่โรงเรียน โรงเรียนที่ฉันอยู่น่ะเด้อ ในเมืองน่ะ จังหวัดหนองคายน่ะ โรงเรียนธนากรสงเคราะห์ บ่แม่นเอกชนเด้ รัฐบาล ในตอนนั้นมีผอ. ขออนุญาตเอ่ยชื่อด้วยค่ะ ผอ.เจริญสอนคำหารดี ดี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  ดีแห้ง ดีคัก เพิ่นก็ฮักแพงเฮาคือลูกนี่ล่ะ เพราะว่าเกษียณพร้อมแม่ ถืกแต่ผู้ดีๆ ใครอยู่แต่ว่าถืกแต่คนดีๆเห็นไหม มากับมาอยู่โรงเรียนนั้นกับท่านประมาณปีกว่าๆ 2 ปีค่ะ ก็มาสอบกรณีพิเศษ คำว่ากรณีพิเศษคือยังไงเนาะ คนบ่รู้ คือทำงานในพนักงานของรัฐ 3 ปีสามารถสอบกรณีพิเศษได้ แต่กรณีพิเศษไม่มีขึ้นบัญชีนะคะ สอบได้เท่าใดก็เท่านั้น แล้วก็โละปีหน้าสอบใหม่ค่ะ ฉันก็ไปบืนสอบทุกปีแล้วกรณีพิเศษฉันสอบบ่ได้ สอบได้ที่2แน่ สอบได้ที่5แน่ อิหยังซี้นะ พอปีที่3มันบ่ มันเริ่มมีความแบบว่า เขาเอิ้นหยัง แนวข้อสอบที่เราสอบมาแม่นบ่ มันก็เป็นประสบการณ์เรานี่ล่ะ ฉันก็เลยสอบได้ที่1 สอบได้ที่1ก็ยากอีกเด้บัดนี้แม่ ยากอีก บ่เคยเป็นตัว บ่เคย แบบว่าหยัง เลือกคนอื่นเลย มีแต่เป็นคนเหลือเลือก <laughs> ก็มี3โรงเรียนให้เลือกนะ เป็นโรงเรียนอำเภอ ในระดับอำเภอ 2โรงเรียนค่ะ โรงเรียนมัธยม กับโรงเรียนประถมน้อยๆ ที่อยู่ห่างไกลจากหนองคาย 250 กิโล ส่วน2โรงเรียนนั้น ห่างไม่เยอะ ห่างจากบ้านเกิดจริงๆนะ บ้านคุณแม่นะ 70 กิโลกับ 30 กิโล แต่ความเป็นครูนะเด้อ จะบอกให้เด้อ ทุกอาชีพแหละ มันจะมีสิ่งที่เราชอบ กับสิ่งที่เรารัก ชอบ รัก แล้ว สิ่งที่เราถนัดนะคะ 2โรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนมัธยม นักเรียน 3,000 ฉันสอบได้ฉันก็นอนคืด นอนคืดซุมเธอ นอนคืดว่าซั่น คิดบ่ได้ ว่าสิเลือกไส แม่ก็บอกว่ามาอยู่ใกล้แม่นี่มาลูกมา อิหยังซี้นะ มันว่า พ่อกับแม่เนาะ ผู้แม่เว้า บัดนี้ ผอ.เนาะ จำคำของผอ.ได้เลยไหม ผอ.เจริญนะ สอนคำหาญนะ ลาวก็เว้าว่า โตฟังคำเฮาเว้าเด้อ ฟังคำเฮาเว้าไว้ อันนี้เฮา ก็พูดแบบด้วยกันแบบนี้เนาะ บอกก็ย้อนฮักย้อนแพง เฮาอยากแนะนำ เฮาบ่แม่นแนะนำ เฮาก็จะเว้าสู่ฟัง พูดอย่างนี้นะ เฮาก็ฟังตามผู้ใหญ่เพิ่นว่าเนาะ โตสอบบรรจุได้ โตสิไปอยู่ไสในประเทศไทยนะ โตอยากกลับ โตก็กลับได้ ลาวว่า จะไปอยู่ที่ไหนก็ช่างในประเทศไทยนะ ภาคใต้ภาคเหนือ เหนือสุดใต้สุดก็ช่าง เธอคิดอยากกลับ เธอก็กลับได้ มันก็มีรถมีเครื่องบินมีอะไรให้กลับได้ แต่ถ้าเธอไปทำงานต่างประเทศ สมมุติเธอทำงานในประเทศไทย เธอคิดอยากกลับมื้อนี้มื้ออื่นเธอก็กลับได้ พรุ่งนี้เธอก็กลับได้ แต่ถ้าเธอไปอยู่ต่างประเทศ ลาวว่า เธอคิดอยากกลับวันนี้พรุ่งนี้เธอก็ไม่ได้กลับ ลาวว่า อันนี้ก็ฟังลาวเว้า พอปุ๊บ ตอนนี้เธอก็เป็นครู ลาวว่า บัดนี้ลาวก็เลยเว้าว่า คำว่าครูนะ นักเรียนหนึ่งคนก็เป็นครู ลาวว่า นักเรียนมีหนึ่งคนก็เป็นครู นักเรียนมีหมื่นคนก็เป็นครู ลาวว่า ลาวว่าจั่งซี้เด้ บัดนี้ลาวก็เลยว่า นักเรียนหนึ่งคนก็สตาร์ท อันนี้ขออนุญาตเว้าเนาะ สตาร์ทเงินเดือนเท่ากัน นักเรียน 3,000 คน ก็สตาร์ทเงินเดือนเท่ากัน ศักดิ์ศรีเท่ากัน ลาวว่า ฉันก็เลยเก็บไปคิดจ้ะแม่ ก็เก็บไปคิด มันก็คือความเพิ่นเว้าเนาะ ก็เลือกบ่ได้อีก <laughs> เลือกไม่ได้อีก กลับมาบ้าน นอนก่ายหน้าผาก นอนก่ายหน้าผากว่า จะเอายังไงดีอะนะ แม่ก็บอกว่ามันอยู่ใกล้ๆแม่นี่ล่ะ บัดนี้ เข้าใจบ่ ฉันนี่สิเป็นคนจั่งซี้เด้ ฉันสิเชื่อเจ้าของมากที่สุด ถ้าอะไรที่มันตัดสินใจแบบยากๆ ถ้าผิดพลาดมา ถ้าฉันเชื่อตัวเอง ฉันจะโทษตัวเองว่า เพราะฉันเอง ถูกปะ แต่ถ้าฉันตัดสินใจผิดพลาดมาแล้วฉันทำไม่ได้ บัดนี้เธอ ฉันจะโทษแต่คนอื่นว่าเพราะนี่ทำให้ฉันถึงเลือกมา ถูกไหม มันก็จะทำให้เราโทษแต่คนอื่น ฉันก็คิดเด้ ฉันก็บ่เว้าสู่แม่ฉันฟัง พอปึ๊บ พ่อฉันก็รู้เด้พ่อฉันรู้จักนิสัยฉันดีเด้เธอ เป๊ะเด้นางเป๊ะ พ่อฉันก็เลยบอกว่า ถ้ามักโรงเรียนน้อยๆก็ไปอยู่แล้วว่า มักแบบไม่ชอบรีดผ้า <laughs> ไม่ชอบรีดผ้าไม่ชอบแต่งตัวสวย ก็เลือกชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น ชอบอยากอยู่กับเด็กๆรักเด็กๆเพราะว่าโรงเรียนนี่ที่เลือกเป็นโรงเรียนประถมเนาะ ก็ไปอยู่แกว่า ถ้าคิดถึงก็กลับมาบ้านระวังสิฉันให้แม่เธอพอฉันเว้า ฉันก็เลือกเลยจ้ะแม่มื้ออื่นตื่นมาเขตโทรมาถามเลยจ้ะได้โรงเรียนหรือยังคะว่าซั่นฉันก็เลยเลือกเลย เว้าประสบการณ์สู่ฟัง ไข่ลูกก็เลยบ่ได้ขายนี่ล่ะ ไข่ลูก <coughs> แต่เอาไว้เฮ็ดเป็นไข่ หยังวะ ไข่ห่างห้าง กันกับ เป็นประสบการณ์ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ฉันก็เลยคิดอย่างนี้เลย ไปอยู่ที่ไหนก็ช่างฉันอยู่ได้หมดแหละขอให้มันอยู่ในประเทศไทย ถ้าเว้าถึงว่าอัน ก็บ่ได้เว้าถึงไปทำงานเมืองนอกเนาะค่ะเว้าถึงว่า เราทำอาชีพของเราเนี่ยรับราชการเนี่ยนะ ไปอยู่ไหนก็ได้ ขอให้อยู่ในประเทศไทย คิดถึงบ้าน มีโอกาสกลับถ้าสมมติเสาร์อาทิตย์ก็กลับได้อย่างสินะ ฉันก็เลยคิดแบบนี้แล้วฉันก็มาอยู่ที่นี่ฉันก็มีความสุขเด้ เป็นอำเภอเล็กๆหมู่บ้านที่ฉันอยู่เป็นตำบล โรงเรียนที่ฉันสอน มี260คน ฉันสอนอนุบาล แต่ไปจบมาเลยส่ง แต่คำว่าครูน่ะ หรืออะไร เราก็สามารถพัฒนาได้สิบอกให้ พัฒนาเจ้าของพัฒนาตนเอง แค่นั้น แต่สิ่งที่ดีที่สุดของการในเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ ของการทำงานรู้ไหมว่าอะไร สิ่งที่ดีที่สุดเด้อคือได้เพื่อนร่วมงานที่ดีเธอ คือได้เพื่อนร่วมงานที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดีเนี่ยทำ ไปทำงานก็มีความสุข จริงๆ อันนี้จากประสบการณ์ตรงเลย แต่เป็นแบบถ้าไปทำงานแล้วแบบเป็นอึดอัดใจเธอเอ้ยหอดก็บ่อยากตื่นมาโรงเรียนคือเด็กน้อยนี่ อยากไห้พุ่น อยากร้องไห้ไม่อยากมาโรงเรียนไม่อยากไปทำงาน ฉันก็เคยเป็นบอกเลย หรือเว้าสู่ฟัง ว่าฉันมีประสบการณ์แบบนี้ อาจจะไม่ได้สวยหรูดอก อาจจะไม่ดี แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายเนาะ โอ้ยฉันจะไปกินต่อทางนอกแล้วฉันจะไปไลฟ์สดเด้อ ผู้ใดน้อนี่บัดนี้ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับฟัง ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ แต่บางทีก็แบบ ขอโทษ ขออภัยหลายๆ บางทีก็พูดเยอะเกินไป <laughs> เจ๊นะแก มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ